ฮัลโหล สวัสดีครับผมวันนี้กับรายการ Game Over YT นะครับผม แล้ววันนี้อยู่กับ การอัดคลิปนะครับ เอาชีวิตรอด โอเค เริ่ม let's go ไปเล่นสองแมปมาเมื่อกี้ โอ้ แต่ละแมปไม่น่าเล่น โอเค ที่หายไปนานไม่ต้องสงสัยครับผม พอดี <laughs> ติว เอ้ย ไม่ใช่ติว หา หาเวลา หาเวลาว่างสมัครเรียนนะครับ ถุยไม่ใช่นะ อืม ก็อยู่บ้านแหละ เล่นคอม ติดคอม เป็นเด็กคอมแล้วทุกวันเนี้ย ถุยไม่ใช่ ก็ไม่ลืมหรอกโทรศัพท์นะ แค่เกมโทรศัพท์ก็โอเค เฮ้ย เดี๋ยวกูไล่มาหมด กูไล่มาเนี่ยคือ มันมีพฤติกรรมตัวกับใครวะ ก็ช่างนะครับ เรื่องมันก็นานแล้ว ลืมๆไปเถอะนะครับ โอ้ย ได้ที่สร้างบ้านแล้ว สุดยอด เชี่ยตรงนี้แหละ อู้ สุดยอด อู้ มีแท่งด้วย เฮ้ย อ้าว เดินดูครับผมจังหวะนี้ ไม่อยากได้บ้าน เออ ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้จะเป็นภูเขาใช่ปะ เฮ้ย แม่งเลือกแมปถูกว่ะ คือนี่คือเป็นซีดผมเองนะครับผม ผมทำซีดขึ้นมาเอง เอามาตรงไหน เอามาตรงนี้นะ เนี่ย สร้างมาตรงนี้ แล้วก็ข้างล่างก็เป็นพวกไอ้นี่ โอเค ตรงนี้แหละบ้าน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค <laughs> กลับมาต่อกันเลยนะครับผม อืม อ่าครับ ขวาน ตรงนี้คือสร้างบ้านใช่ปะ โอเค เดี๋ยวทำลายทรัพยากรแถวๆนี้ก่อน อืม พูดแล้วง่วงชิบหาย วันนี้ อ๋อ เดี๋ยวผมขอเงียบแป๊บนึง โอเค พอ ปรับเอฟเฟกต์กันนี้ก่อนเมื่อกี้ คิดถึงเอฟเฟกต์อย่างนี้นานนานไม่ได้เล่นนะแบบนี้ อืม เอาดินกบตรงนี้ก่อน อืม อืม เอาตรงนี้บ้าง อาย ผมว่ามันต้องไปเอาอันนี้มาเพิ่ม สโตน ใต้ดินดีกว่า ตรงไหนผมขุดตรง ตรงนี้แหละมั้ง ไม่ใช่ อ้อนี่ ไอ้นี่มันทานนี่วะ ไอ้สิ่งที่จำเป็นของไม้ครับ กับไม้ อืม ต้องเอาเยอะๆครับ ตอนขุดเงียบแป๊บนึง โอเค โอ้ กี้เกือบหลับไป เกือบหลับกา เกือบจะหลับกับการถ่ายคลิปวันเนี้ย อืม ต้องอดนอนมา แคสเกม ร้อนก็ร้อน โอ้ โอเค บ้านเราจะเป็นบ้านสี่คูณสี่นะครับ รถโฟร์วิล หรือว่าฟอร์ดก็ได้ เอ้ย ทุยไม่ใช่ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ ใช่ป่าวะ โอเค ต้องการบ้านเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ไม่ไม่ จะต้องเพิ่มมันอย่างนี้ ต้องวาดตรงนี้ไว้หนึ่ง ต้องมาตั้งตรงนี้ ห้าบล็อกนะ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็โค้ง อย่างนี้ใช่ปะ สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้า โอเค ครบ อืม อาคือเกมตลก โอ้ย สอง สรุปเราจะเป็นบ้านไม้และบ้านปูน อันนี้คือขึ้นหลักเฉยๆ อ่า แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคกลับมา โอ้ย กี้ไปแอบหลับมานะครับ <laughs> แอบหลับกลางรายการ อ่า โอ้ย อืม จากบ้านไม่ได้เท่าไหร่ มันทำอย่างนี้ไม่ถูก ใช่ป่ะบาเดอร์ หนึ่งสอง โอ้ย มาถูก ต้องการบ้านกระจกสองชั้น มันจะต้องไปเอานี้มาเพิ่ม เอาหินมาเพิ่ม อืม เหี้ยง่วงนอน จะทนเอา จะทำให้เสร็จก่อน ถึงจะไปนอน โอเค ขุดไปหินเยอะๆ อ้อย ตรงนี้จะเป็นฐานลับ ฮ่าฮ่า ปึ๊บ โดดมาติดตรงนี้ ตึ๊บ จึ๊บ อ่า ฮึบ มาแล้ว ได้แล้ว ได้ที่แล้ว ก็กลาง เราจะทำเป็นว่าสไตล์หินวะ เอาสไตล์หินดีกว่า เออ สวยดี แป๊บนึง โอเค เดี๋ยวต้องขุดหินเสร็จแล้วกลับมาอีกครั้ง โอเค พอแล้วนะ โอเค ก็ไปที่บ้านดีกว่า เดี๋ยวผมทำตรงนี้เสร็จผมจะไปนอนแล้ว เอาไว้จริง ง่วง อ้าย อืม ติดอะไรวะ เออ อืม จุ๊บชึบ เอาต่อกันเลยแล้วกัน อืม ลาวากันก่อน แม่งมักกดชิปชิบหาย สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่ง ห้าตัวนี้ มันเหลือห้าสองตัว แล้วกูไปสอง เอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ก็นับเป็น สามสี่ห้าก็ตรงนี้ถูกแล้ว เอ้า เออ อีเหี้ยกดคีย์ทำเหี้ยอะไร ต่อไปก็คือ หลักการใส่ประตูบ้านนะครับ ของครับอันนี้ ประตู ไม้ธรรมดาใช่ไหม วางตรงนี้ ชึบ ไอ้เหี้ยว่าทำไมกดออกไม่ได้ จึ๊บ อ่า เสร็จแล้ว เดี๋ยวทำให้ก่อน เราทำไมไม้จะมันหมดเลยเนาะ ถึงจะพักก็แล้วกัน โอเค ตามนั้น ชิป ขุดไปขุดไป อืม สองสามสี่ห้าหก แปดเก้าโอ้ยเหี้ยอ้าวพังพอดี เหลือหนึ่ง ไม่รู้จะเหลือไว้ทำไม คิปเปอร์ไว้ว่าอะไรสีเขียว ไม่เหลือหนึ่งโอ้ยเหี้ยเหลือเยอะ ไอ้สัตว์ มันก็เสร็จพอดีเลยผมว่า เราขุดไปเลย มันพอแน่ผมว่า อยู่แตรง Rap is now ใครได้ที่หนึ่งวะ ใครรู้ก็มาบอกด้วยนะครับผม นินโลหิตกับรีเพจ ใช่ปะชิงชนะเลิศ น่าจะใช่นะก็ไปดูให้ผมหน่อย ผมดูแค่คลิปเฉยๆเมื่อกี้ผมไปดูมา แต่ไม่รู้ว่าใครได้ที่หนึ่งนะ ก็คือในใจอยากให้นิโลหิตได้ เอ็ม ซี King ไม่ต้องพูดถึงตกรอบแล้ว เจอ Dark Face ฟาดเข้าไปตอนนั้นตกแล้ว เอ็ม ซี King วงการแรป อึ๊บ อ่า เราก็จะเป็น ไอ หลังคาบล็อกอิฐ แต่ว่าผมลองทำอันนี้ก่อนอันนี้ไหม ผมว่านี่ดีกว่าไม้ นะครับ ก็โอ้ย ง่วงนอนแล้วเออ ก็ คือก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมถ้าใครอยากได้ ไอ ดี แท้นะครับ รอครบพันร้อย subscribe ผมจะแจกนะครับผม เปลี่ยน skin เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรได้หมดนะครับผมก็ ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ก็ สวัสดีครับผมบ๊ายบายเจอกัน part หน้าสวัสดีครับ อาย บ๊ายบาย